วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปยังยุคสุดท้ายของจักรวรรดิจีนอันยิ่งใหญ่ เพื่อพูดถึงสตรีที่ทรงอำนาจที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ พระนางซูสีไทเฮาครับ
แค่เอ่ยชื่อขึ้นมา หลายคนคงนึกถึง นางพญามังกร ผู้โหดเหี้ยม หิวอำนาจ ใช้งบกองทัพไปสร้างเรือหินอ่อน หรือหนักสุดคือนางล่มชาติใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภาพจำคลาสสิกแบบนั้นฝังแน่นมากกว่า ร้อย ปี แต่คำถามคือ เธอเป็นเพียงโทรราชผู้ทำลายประเทศจริงหรือ หรือแท้จริงแล้ว เธอเป็นนักการเมืองหญิงที่ต้องประคองราชวงศ์ที่กำลังจะพังทลาย ท่ามกลางศตวรรษแห่งความอัปยศ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นทางดีกว่าค่ะ พระนางก้าวขึ้นมามีอำนาจได้อย่างไรค่ะ
พระนางมีชื่อเดิมว่าซิงเจิน มาจากสกุลเย่เฮิ่นนาลา เป็นธิดาของขุนนางแมนจูระดับกลาง จุดต่างสำคัญคือ พระนางอ่านออกเขียนได้ เรื่องเล็กสำหรับเรา แต่ใหญ่ยักษ์มากในยุคนั้น เพราะสตรีในวังแทบไม่มีโอกาสแตะหนังสือเลย
โห แบบนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ใช้สมองล้วนๆเลยนะคะ
ใช่ครับ พระนางได้เข้าไปช่วยจักรพรรดิเสียนเฟิงอ่านฎีกา ฝึกงานการเมืองตั้งแต่อายุน้อย แล้วพอพระนางให้กำเนิดโอรสเพียงองค์เดียวของจักรพรรดิสถานะก็ก้าวกระโดดขึ้นมาเป็นพระมารดาของรัชทายาท
จากนั้นก็เกิดรัฐประหารซินโหย่ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ที่พระนางร่วมมือกับเจ้าชายกง โค่นคณะผู้สำเร็จราชการ แปด คน แล้วขึ้นมาปกครองจากหลังม่านไม้ไผ่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และนั่นคือจุดเริ่มที่ทำให้พระนางเป็นผู้กุมอำนาจจีนเกือบครึ่งศตวรรษ
แต่สภาพจีนตอนนั้นก็เรียกได้ว่าโกลาหลขั้นสุด ทั้งกบฏไท่ผิงที่คนตายเป็นสิบล้าน ทั้งแพ้สงครามฝิ่น
ใช่ครับ จีนเหมือนจะล่มสลายได้ทุกเมื่อ แต่พระนางกลับเลือกแนวทางปฏิบัตินิยม กล้าให้ขุนนางฮั่นที่มีฝีมือจริง ๆ อย่างเจิงกัวฝาน หลี่หงจาง เข้ามามีบทบาท ปราบกบฏได้สำเร็จ
แล้วก็ยังสนับสนุนขบวนการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ตนเองใช่ไหมคะ ทั้งโทรเลข โรงงาน กองทัพเรือเหล็ก
ใช่ครับ แม้ไม่ใช่เพราะเธอหัวก้าวหน้า แต่เพราะเอาตัวรอดเพื่อราชวงศ์ เป็นการหยิบเครื่องมือสมัยใหม่มาใช้เพื่อรักษาสิ่งเก่า
ฟังแล้วดูเป็นหนักปฏิบัติ แต่ภาพลักษณ์โหดเหี้ยมมันมาจากไหนคะ
จุดใหญ่คือการปฏิรูปร้อยวันปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด จักรพรรดิกวางซุยพยายามเร่งปฏิรูปการเมือง การศึกษา การทหาร แต่พระนางมองว่านั่นคือภัยตรงต่ออำนาจ และอาจถึงขั้นเป็นภัยต่อชีวิต พระนางจึงก่อรัฐประหาร กักจักรพรรดิไว้ แล้วประหารนักปฏิรูป หก คนในทันที
ฟังดูโหดจริงค่ะ เลยยิ่งตอกย้ำภาพนางล่มชาติ
และที่ตกต่ำสุดคือปี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ พระนางสนับสนุนกบฏนักมวยต่อต้านต่างชาติ จนแปดชาติพันธมิตรยกทัพบุกปักกิ่ง ต้องหนีออกนอกเมืองแบบปลอมตัวเลยครับ
อันนั้นคือความผิดพลาดมหันต์จริง ๆ
แต่สิ่งที่คนมักมองข้ามคือ หลังความพินาศนั้น พระนางกลับเปิดนโยบายใหม่ชุดใหญ่ เช่น ยกเลิกระบบสอบจอหงวนอายุกว่าพันปี ห้ามรัดเท้าสตรีอย่างเป็นทางการ ส่งเสริมการศึกษา ตั้งธนาคารกลาง ปฏิรูประบบกฎหมาย และเริ่มวางรากฐานรัฐธรรมนูญ
โห แบบนี้พลิกภาพไปเลยนะคะ จากอนุรักษ์กลายเป็นคนริเริ่มความทันสมัยเอง
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วนี่ไม่ใช่เพราะเปลี่ยนอุดมการณ์แต่เพราะเห็นว่าทางเก่าใช้ไม่ได้แล้ว ทางเดียวที่จะรักษาราชวงศ์คือปรับตัวตามโลก
แล้วเรื่องชีวิตส่วนตัวที่แปลกๆ มีบ้างไหมคะ
เพียบเลยครับ เช่น พระนางมีรถไฟส่วนพระราชาในพระราชวังต้องห้าม ยาวกว่า พันห้าร้อย เมตร มีห้องครัวตะวันตกที่ทำอาหารได้ สี่พัน เมนู แต่พระนางจะชิมแค่ สองถึงสาม คำกันพิษ ที่เหลือแจกข้าราชการกินแทน ถือว่าเป็นเกียรติสุดๆ
แถมยังมีข่าวลือว่าโปรดแอปเปิลปีละเป็นแสนลูก แต่จริงๆ แค่ชอบดมกลิ่นแอปเปิลใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เลี้ยงหมาพันธุ์ปักกิ่งกว่า ยี่สิบ ตัว มีวังไม้ไผ่พิเศษให้สุนัขอยู่ด้วย
ฟังแล้วภาพทรราชเลือดเย็นดู soft ลงเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ และในสื่อยุคใหม่ ภาพพระนางก็เริ่มหลากหลายขึ้น บางเรื่องยังคงเล่าว่าเธอคือตัวร้าย แต่บางงาน เช่น ซีรีส์จีน Towards the Republic กลับมองว่าเธอคือผู้นำที่มีทั้งความเด็ดขาดและความห่วงใย
นักเขียนบางคนถึงขั้นยกให้เธอเป็นผู้หญิงที่ปลุกจีนสู่ยุคใหม่ เพราะเธอยกเลิกการรัดเท้า และเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเรียนหนังสือ
สุดท้ายแล้วเราคงไม่อาจบอกได้ว่าเธอคือนางมารหรือวีรสตรี แต่ที่แน่ ๆ เธอคือผู้นำที่ซับซ้อน ใช้ทั้งความเก่งและความโหด เพื่อยื้อชีวิตราชวงศ์ชิงไว้ให้นานที่สุด
และคำถามที่น่าคิดต่อคือ ถ้าไม่ใช่ซูสีไทเฮา แล้วใครกันที่จะสามารถพาจีนในยุคนั้นรอดพ้นจากการล่มสลายได้ หรือจริงๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตั้งแต่แรก ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป